กระตุ้นให้ตื่นตัวเป็นระยะ ทำไมต้องกระตุ้นด้วยฟังดีๆการทำงานรูทีนคืองานประจำคุณจำดีๆนะ การทำงานรูทีนคืองานประจำเป็นการทำซ้ำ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 แบบเดิมทุกวัน คุณได้ไปประจำการอยู่ที่ เลี้ยงปลาช่อนเมซอนน่ะใช่ไหมแล้วมีปลาทูให้ตกใช่ป่ะคุณเข้าไปเฝ้าคุณให้เขาให้คุณเฝ้าอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วคุณคิดดูคุณอยู่ตรงนั้นน่ะหกเดือน ชีวิตมีอะไรบ้าง มีการขายอาหารปลาแล้วก็ผูกปลาทูกับเชือกแล้วก็ส่งเขาเอ๊ะดีใจกับเขาเด็กมันตื่นเต้นแต่กูเห็นว่าเป็นพันครั้งแล้วแล้วทำอย่างนี้ทุกวันคุณว่าคุณว่าคุณจะกระตือรือร้นไหมมันนิ่งนะเพราะมันทำซ้ำทำซ้ำทุกวันมันนิ่ง ให้เข้าใจตรงนี้ด้วยว่างานรูทีนที่เราทำกับลูกน้องอ่ะลูกน้องมันทำซ้ำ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 จนมันนิ่งหน้าที่เราคือกระตุ้นให้มัน alert กระตุ้นให้มันกระตือรือร้นเอาแง่คิดดีๆเอาเรื่องราวดีๆออกมา กระตุกให้เขากระตือรือร้น หน้าที่หัวหน้าทำอย่างเดียวเท่านั้น อย่าปล่อยให้มันนิ่งพับเดียวปีหนึ่งแล้วนะแล้วมันนิ่งมาปีคุณคิดดูดิ จะเหลืออะไรอ่ะเปิดโควิดมาเนี่ยคนไทยขี้เกียจขึ้นเยอะคุณรู้ป่ะ ทำไมอ่ะก็มันอยู่นิ่งมาสองปีสามปีอ่ะ มันทำอะไรไม่ได้บ้านออกไม่ได้อ่ะ นั่ง ดูโทรทัศน์อยู่ที่บ้าน คุณยังโชคดีนะอยู่สวนนงนุชเขาไม่ให้ออกไปไหน ต้องอยู่ข้างในนี้ห้ามออกกระตุ้นเยอะๆนะ คนไทยต้องกระตุ้นเยอะๆนะไม่กระตุ้นไม่ได้นะมีอะไรกระตุ้นหน่อย